เอาเป็นคือว่าเสร็จ <laughs> ถ่ายทอดแนวไหน <laughs> มันขี้คร้านบ่อันใดก็ได้ มันบ่ใครได้เฮ็ดได้บายอะไรฮะ เออ ของอันนี้คือกันคันบ่ได้เฮ็ดได้บายนะแม่นบ่ เพิ่นจั่งให้เราซ้อมอยู่บ่เซาเลย อ่ะก็ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อ่าที่ร่วมเพื่อนสาธมิกนำกันเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอโอกาสกล่าวคำสัมโมทนียกถา คือกล่าวคำ อันที่เป็นที่รักนั่นน่ะที่ให้มันเกิดความแช่มชื่นจิตใจ หอนแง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 ไม่ก็บอกบ่ม่วนแล้วเด้บัด <laughs> อ่ะหมุนมาจักหน่อยหาผู้เว้าได้จักหน่อย อ่ะมัน เฮ็ดยากขนาดโดนๆเที่ยมาบายแล้วแม่นว่าทั้งเฮ็ดทั้งปรับทั้งแต่ง มันบ่แม่นว่าโดนๆเที่ยเรามาเฮ็ดเอา หน้าตาก็โอ้ยคนยังดำอยู่แล้วให้มันขาวๆได้จักหน่อยเนี่ย อ่ะปรับทางนี้มาพี่มาเบิ่ง เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดมันก็ได้นะ เสียงมันถ่ายทอดเพราะว่าจริงๆแล้วตัวยูโรบ็อกนี่มันจะถ่ายทอดได้ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook แต่ตอนนี้บ่ใครได้เฮ็ดได้ตั้งแต่นี่หยังก็ ได้แต่ยังก็หัวมันไป อ่ะมื้อนี้ก็เป็นวันประเสริฐเนาะวันศีล วันศีลวันพระแล้วแต่สิเอิ้นสมมุติขึ้นมาขึ้นมานั่นน่ะ โตเฮาซื่อเฮาคือกันบ่มีซื่อบ่มีหยัง เพิ่นจังให้เฮาบ่ได้ตั้งอยู่ในความประมาทนี่ ความประมาทก็คือหยังคือทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะคือห้อยสัตว์ ห้อยสัตว์นี่ห้อยตีนช้างมันสิห้อยใหญ่กว่าหมู่เด้ ไปเหยียบลงไปนี่สัตว์หยังก็ตามเอามาเหยียบลงหั่นมันสิบ่ออกนอกวงของมัน อ่าเฮาเฮ็ดหยังคือกันมันสิบ่ออกเหนือจากบุญจากบาป จากดีจากชั่ว มันสิเฮ็ดมันสิวนอยู่นี่คันเรียนหลายก็ว่ามันยาก เพราะว่าสัญญาเฮานี่มันของน้ำเรื่องของขันธ์ห้าเลยเด้ เวลามันทำงาน มันทำงานเร็วสังตัวนี้แปลว่าพร้อมขาระตัวนี้แปลว่าการทำงานการทำงานร่วมกัน มันทำงานร่วมกันมันมีอย่างแน่สังขารวิญญาณเวทนาสามอย่างนี่คันมันปั่นกันยามใดเฮาสิคิดหยังบ่ออก มันจะเอิ้นอุอังสังขยา เวลาไม่เฮาให้ทานนี่มันจะเกิดประโยชน์เด้ เพื่อระบายระบายฮอดอารมณ์เฮาการปั่นการแบ่งการปั่นแสวงหาความสุขให้มันเป็น เดี๋ยวนี้โลกสังคมเฮาแสวงหาความสุขถูกต้องบ่ เฮ้ยแม่ปานนี้ ฮะ เพิ่นคนก็แสวงแนวใหม่เด้ ทางพุทธศาสนาเนี่ยเพิ่นบอกว่าการแสวงหา เรื่องความสุขนี่หนึ่งให้ความสงบมาก่อน ความสงบมาความสะอาดก็มาความสว่างก็มา ครบเบิด แต่ว่าเฮารู้จักตั้งแต่ตัวหนังสือ เฮาบ่ได้ฝึกจักเที่ยมันเลยเข้าบ่ฮอด คันเฮาเข้าถึงแล้วมันสิง่าย เฮ็ดอิหยังก็เป็น ธรรมะมันบ่มีชื่อเด้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตั้งขึ้นมาซื่อๆเด้นี่ คันเฮาเข้าไปเห็นแล้วเฮาจังสิฮ้องอ๋อบัดได้แท้มันง่ายกะดอก คันเศร้าได้คือกันน่ะคืออาตมาเศร้ายาสูบจังซี่ล่ะอ๋อบ่ได้แท้มันร่างกายมันบ่ได้มักของหมู่นี้ เฮาไปกลุ่มมันเฮ็ดน่ะนะกว่าสิสูบได้นี่เป็นแนวโอ้ยสูบออกดังไอจาม เคี้ยวหมากหมู่นี้คือกันกินเหล้าหมู่นี้ สอนให้มันกินโกงข้อกิน เห็นบ่ <laughs> กินเข้าไปแล้ว ร่างกายคนมันมันซื่อสัตย์คือหยังเพิ่นว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวแม่นบ่ล่ะ คันเฮาบ่มาฝึกหัดอบรมพัฒนานี่ทันโตเศรษโธมนุษย์เสสุ คนนี่คันบ่ฝึกบ่ประเสริฐเด้ แม่นฮู้อยู่ก็ว่าแต่เถียงหมู่ แม่นบ่เอางอ ฮะ
บ่ได้ยินดอก
บ่ชัดเจนแม่นบ่ บ่ค่อยเพิ่นเป็นจังว่าอยู่แต่ขนาดใส่ไมค์นี่ จังว่า
บ่ได้ยิน
คนอยู่แถวๆนี่ยังว่าสิมันโอ้หลวงพ่อเขาสิมักไมค์ข้างนอกขนาด <laughs> เปิด
สองคน
อยู่สองคนก็เว้าไมค์เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยินนั่นนะ นี่แหละ
มีไหมเพิ่นว่าเถียงกัน
คันสิเข้าวัดนี่คันหูบ่หนวกตาบ่บอดบ่ทุกข์อีหลีก็บ่เข้ามีคนมันเป็นจังซี่เด้ อืม
เราบ่ได้ถูกเด้พ่อใหญ่หนู
อืม บางคนนี่ทุกทุกคนนั่นล่ะก้อนนี่คือก้อนทุกข์เด้ เฮาบ่จักว่าทุกข์มันเป็นจังไดซื่อๆคันเฮาออกนอกเรื่องเราบ่เห็นดอก ทุกข์นี่มันเป็นประโยชน์กับเฮาเด้มันเพาะปัญญาได้บุญนี่คือกันบุญที่เฮามาเฮ็ดการสละทานการเสียสละนี่ตัวนี้มันสิเป็นตัวอุ้มชูตัวเพาะปัญญาให้เฮาเด้ คันบุญคันเฮ็ดเราคันเฮาคิดผิดแนวนั่นนะคันบุญมันแตกเฮาสิเครียดเด้ บางคนนี่บ่มักเด้ อ่าการสิฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมนี่บ่ค่อยมักแต่ว่าอยากให้ทานให้ทานอย่างเดียว เพราะว่ายุคมันมีอยู่ทั้งหมดมืออื่นสิอื่นมือเรือมือปฏิบัติธรรมที่บอกสู่ฟังมันมีอยู่สี่ยุคหนึ่งยุควิมุตติฟังแล้วบรรลุเลยซุมื้อนี่ บ่อึดนั่นนะ ยุคซุมื้อนี่เหลือบ่มีอยู่คือกันอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่มีฟังแล้วบรรลุสองสุตตะ พวกสมาธิก็มีบางยุคก็มีทั้งศีลทั้งสมาธิ แล้วก็มีเรื่องทานทานนี่สันสุดท้ายแล้วเด้ มันจะเป็นยุคไผยุคมันนี่แต่ว่ายุคของเฮานี่ต้องเฮ็ดเบิดทุกอย่างนี่ อ่าเพราะว่ายุคกลางๆค่อนๆไว้เลยเด้ของเฮานี่ ต้องฝึกเอาไม่มืด ฮู้อยู่แต่ว่าฮู้แต่เถียงมันเฮ็ดงานทุกอย่างนี่มันสิอยู่แค่ขันธ์ห้านึงเด้ เพราะว่าสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขานี่ส่วนใหญ่ก็เฮาสิไปหลงตั้งแต่อยู่นี่
คือบ่นั่งไปนั่งก็ได้เดะล่ะ
แม่นเฮ็ดเฮาได้ฌานได้หยังก็ตาม
มันปวดนั่น
คันมาฝึก ก็จังซี่แล้วผู้เฒ่า สอนยากไงคือเอาเอาหนูผู้หนึ่งผู้ใหญ่ตื้อผู้หนึ่ง ผู้เฒ่านี่บ่แม่นว่าสอนง่ายๆเด้เห็นห้าก้อนนี่เห็นผู้ใดเห็นผู้ใหญ่ชู โอ้ยเนาะบอกว่าจะสื่อเลขได้หลวงพ่อว่าซั่น ปัญหาพ่อบอก
ตามแล้วเลย หลวงปู่
บ่บางทีมันเฮาบวชมาสิเฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานน่ะนะเงินผมต้องบอกว่า เงินผมจังได๋สิไปหาเฮ็ดขุดเฮ็ดง่ายอีหยังมามีแต่ลูกเงินลูกสาวมาให้แหน่เงินนั่นรัฐบาลหกร้อย เอามาป้อมใส่เลขหมดเนาะ สิโตนซากันบ่แม่นหยังดอกจักสิเอามาหยังน่ะนะเงินมันอายุตั้งเจ็ดสิบ แปดสิบแล้วเนาะแปดสิบสองปีแล้วเนาะ <laughs> สิเอาเงินมาเฮ็ดหยังเอาจังเอาหนูนี่เอาเงินมาเฮ็ดหยังเจ้าว่า
โอ้ยเอาสิ
<laughs> ก็ค่อยๆเฮ็ด อนุเคราะห์กันนั่นล่ะสิตนศาสตร์นี่อยากให้มารู้จัก
เห็นว่า
อาตมาปฏิบัติจัดปฏิบัติธรรมนี่เพื่อหยังเพื่อมาอบรมเจ้าของนี่ เพื่อสิให้โยมมาร่วมกันมาเฮ็ด ให้มาเรียนรู้คันเรียนรู้แล้วภพชาติมันได้สั้นลงอีกเฮาก็พากันมาเฮ็ดนำแน่มาฝึกหัด เฮาหาหยังหาความสงบหาบ่พอหาเงินเนาะยังหาได้อยู่เนาะยังพากันหาอยู่แม่นบ่แม่นปานนี้
จ้ะ
เอออยากได้เงินก็หาเงินอยากได้ความสงบเปลี่ยนคือบ่พากันมาลองเบิ่งน่ะนะ
แต่นี้ก็หาบ่ได้ดอกอืมพระอาจารย์เลย
เลยสิตายก่อนเลยสิความสงบเลยบ่เห็นจักเที่ย
จ้ะ
เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกัน
เออ ไปเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเรือน
กับอาหารแล้ว
อืม
เฮ็ดซานให้ลูกให้เต้าเท่านั้นล่ะพระอาจารย์เอ้ย
เออนั่นล่ะมันก็บ่ได้หยังมันเรื่องโลกโลกเรื่องของพวกนี้เฮาอยู่มันเป็นหน้าที่เฮาเป็นการงานที่เฮาต้องจะต้องกระทำน่ะนะเฮาก็เฮ็ดไปเฮาบ่ได้ทุกข์ได้ยากได้อุกแดงสังขยานะมันเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดตามหน้าที่เฮานั่นล่ะ มีหยังเฮาก็เฮ็ดไป เออเพราะว่าคนเฮาเฒ่ามาแล้วบ่ได้มีหยังนี่มีลูกมีหลานพอได้คุยนำมันก็มีแฮงเด้ มันก็มีอยู่ส่ำนั้นเด้ มันเป็นเหยื่อล่อเฮาซื่อๆเหยื่อล่อจิตล่อใจเฮา
กับหลาน
มันดึงเฮ็ดให้จิตใจเฮาคันเฮาบ่มาฝึกเรื่องข้อศีลข้อธรรมนี่เรื่องบ้านๆเฮานี่ก็คุยกันเรื่องบ้านๆเฮานี่ล่ะ ยามคันเขาไปเห็นซะแท้แล้วมันจังสิฮ้องอ๋อ เอามาฝึกเอาซะก่อน ฝึกหัดพัฒนา ท่านนี่จักหน่อยนี่มันก็สูญในหมู่ มันแตกได้เด้บุญบ่แม่นว่าบ่แตกเด้เฮาสูญให้เขานี่มันก็แตกแล้วเด้แม่นบ่ ดีใจกับใจดีบ่คือกันเด้ <laughs> มันคนละเรื่องความจำกับความจริงก็บ่คือกันน่ะนะมันคนละอย่างกันอ่าจังว่าเฮาเอาแต่ความจำมาเถียงกันน่ะซุมื้อเฮาบ่ใครความจริงมาเฮ็ดกันน่ะนะ อ่ามีธรรมะมีหน่อยมีหลายมันเป็นอากาลิโกน่ะนะ อากาลิโกธรรมอากาลิกธรรม มันยามหลับยามนอนมันยังมาหากินหัวเฮาอยู่เนาะยังมาตั๋วเฮาได้อยู่ยังเฮ็ดให้ลอยเฮาดีใจเสียใจนำอยู่เด้ มันบ่แม่นตั้งแต่ตอนเฮา ย่างได้ยามกลางเว็นยามจังซี่ซ้ำ ฝันกลางเว็นก็ยังได้กินหัวเฮาอยู่ฝึกเอาจังว่าอาตมาพานี่ล่ะพาเฮ็ดน้อยๆได้กราบพระแน่ได้สวดสาธยายแน่จักหน่อยฝึกหัดพัฒนาได้ได้เล็งตาอย่างของนำแน่ฝึกสติสมาธิมันได้อยู่เด้บ่แม่นว่าบ่ได้คันเฮาสังเกตเบิ่งเฮาสิอ่านผิดอ่านถูกเฮาสิสังเกตเบิ่งอุปนิสัยเฮา สิ่งใดเฮาอยากได้เฮาก็เฮ็ดพัฒนาเอานั่นล่ะคันเฮาพัฒนาได้ สิ่งหมู่นี้น่ะผลนี่มันเฮานั่งอยู่ซุมื้อนี่ เฮาบ่ต้องไปบอกผู้ใดน่ะนะมันเป็นปัจจตังเนาะของไผของมันเนาะ เรื่องของพวกนี้เอาก็โมทนาบุญกับญาติกับโยมทุกท่านทุกคน ที่มารวมกันในมื้อนี้เนาะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยขอขอให้ทุกท่านทุกคน คำว่าจังไดล่ะคำว่าไร้ทรัพย์อัปปัญญาก็อย่าได้เกิดมีกับทุกท่านทุกคนเด้อขออยู่ดีมีแฮงปีใหม่ล่ะ กันนับไป <laughs> อ่ะโมทนาบุญต่อไปก็รับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป รับไม่ให้ได้ขนาด <laughs> กับมุนม้วน
เอาเอาปากเปล่าครับ
เอาก็แล้วแต่หน่อย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติ
ติโอ วิวันชันตุสัมภโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวันธนสีริสเนจังวุนทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคตาขีนาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสถานาโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจักตาอุลาลาภลัญจะภิกโขนามโนปทินังตุมเหหิปุญญังปสุตาอนาปกันเตภวตุสัพพมังคาระราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคาระราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคา ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไปพระ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา